เกษตรเพื่อเอาเงินไม่ใช่เอาเงินมาทำเกษตร วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูต้นดาวเรืองอายุ หกสิบ วันครับผม นี่เริ่มเหลืองแล้วนะครับ หกสิบ วันนับจากวันเพาะเมล็ดนะครับ สามสิบ วันนับจากวันที่ เอ่อ สี่สิบ วันนับจากวันที่ลงดินนะครับ นับจากวันเพาะเมล็ด หกสิบ วันนับจากวันที่ลงดิน สี่สิบ วันนะครับ นี่เป็นไงลำต้น สวยงามนะครับ ก้านดอกยาวนะครับ ทรงต้นดีนะครับ ใบเขียวนะครับ มีแมลงบ้างนิดหน่อยนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ไม่มีความเสียหายจากโรคและแมลงใดๆนะครับ ถ้าเราอยู่กับธรรมชาติได้ ธรรมชาติก็จะเป็นผู้ที่ช่วยเราครับนะฮะ ธรรมชาติก็จะจัดการโรคและแมลงนะครับ โดยธรรมชาตินะครับ ถ้าเราอยู่กับธรรมชาติได้นะครับ หนอนนะครับ นกก็จะมากัดกินนะครับ ถ้าไม่มีสารเคมีนกก็จะมากัดมาจิกมากินหนอนนะครับ มาลงแมลงต่างๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันหายไปได้อย่างไรนะครับ แต่เราใช้วิธีการใช้ความสมบูรณ์แข็งแรงของต้นนะครับ สู้กับ สู้กับหนอน สู้กับแมลง สู้กับเชื้อราและแบคทีเรียนะครับ คนอื่นใช้สารเคมีสู้ แต่แนวทางของผม ผมใช้ธาตุอาหารสู้นะครับ แนวทางการสู้แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ย่อมแตกต่างกันนะครับ ถ้าคุณใช้สารเคมีในการต่อสู้เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ ซึ่งมันอาจจะได้ก็จริงถ้าในดินคุณมีธาตุอาหารมากพอ แต่เป็นไปได้ยากมากที่ในดินของเราที่ปลูกไปแล้วจะมีธาตุอาหารที่มากพอนะครับ
الله أكبر
นะครับ
الله أكبر.
เป็นไปได้ยากมากที่ในดินจะมีอาหารมากเพียงพอนะครับ แต่ถ้าคุณบำรุงด้วยธาตุอาหารที่พืชต้องการนะครับ ต้นพืชจะเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงได้มากที่สุดเท่าที่เราบำรุงลงไป และทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเขาเองจะมีภูมิต้านทานต่อโรคและแมลงนะครับ มีภูมิต้านทานต่อโรคและแมลงนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ นี่นะครับ ไม่เคยฉีดยาฆ่าหนอนนะครับ ผีเสื้อวางไข่นะครับ แต่ไม่มีหนอนนะครับ ทุกคนครับ ดาวเรืองผมไม่มีหนอนนะครับนะฮะ เนี่ยครับ แต่เราเห็นตัววางไข่ เดี๋ยววางไข่เดี๋ยวก็ เอ่อ มาเกาะนะครับ เดี๋ยวก็โดนนกมาจิกกินนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาตินะครับ ถ้าเราฉีดสารเคมีนะครับ ก็ลองชั่งใจ กันดูนะครับ ลอง ทำดูนะครับ ใครสนใจวิธีการทำเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมี ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ ก็ติดต่อสอบถามได้ยินดีให้คำปรึกษาครับนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ทำเกษตรเพื่อเอาเงินไม่ใช่เอาเงินมาทำเกษตร ก็ต้องขอตัวก่อนใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ใครสนใจแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ ที่อำเภอ บางไทรจังหวัดอยุธยานะครับตำบลราชคามครับฮะอยู่ติดกับสนามกอล์ฟราชคาม สนามกอล์ฟ บางปะอินโรยัลนะครับ โอเคนะ ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ